สวัสดีครับพบกับเกมโมครับ วันนี้ก็ จะมาทำ เควสประจำวันและเควสปราบปราม
ไม่อ่อนโยน
ซึ่งถ้าทำแล้วก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ได้ของรางวัลได้เพชรกลับมานะครับ ซึ่ง quest ของผมนี้จะอยู่ที่ Heaven City หรือเมืองสวรรค์ ซึ่งมันไม่ใช่สวรรค์อย่างที่แท้จริงมันก็คล้ายๆนรก อืม เน็ตกลางเนาะ โอเคครับได้ละขนนกอ่ะอ่ะ รู้สึกว่าเน็ตกาก โอเคได้แล้ว ไป ไป Heaven City กันครับ สามารถวับไปได้โดยเสียเงิน เก้าพัน เกา นี้ครับ Heaven City รับเลยครับ อากามอสสิบห้าตัว ได้ อี เอ็กซ์ พี ล้านสอง วิญญาณดาวหนึ่ง พัน กดไปทันทีมันก็จะไป ที่ ตัว รังของมันเลยนะครับ ตัวอากามอสเนี่ยเป็นตัวที่อ่อนที่สุดใน Heaven City ซึ่งถ้าเข้ามาในที่นี้แรกๆก็จะต้องไปโจมตีมันสามสิบตัวนะครับ อ๋ออ๋อ แนะนำพลังโจมตีครับ ถ้าจะมาที่นี่ได้อย่างน้อยต้องพลังแสนสี่ น้อยกว่านั้นก็ได้นะครับ แต่ต้องเตรียม ต้องเตรียมเลือดไว้เยอะๆ นี่ครับ อากามอสสิบห้าตัว เสร็จแล้วมันจะขึ้นสัญลักษณ์ว่าเรียบร้อยขึ้นแล้ว ก็กด อี เอ็กซ์ พี ทั่วไปครับ แต่ถ้าจะเอาสองตัว อี เอ็กซ์ พี ก็กดห้าเพชร ต่อไปครับ มังกรปีศาจฟ้า ตัวนี้เป็นตัวที่อยู่ในระดับยาก อยู่เหมือนกัน จัดทีละพันแปดเก้าร้อยอะไรประมาณนี้ ที่นี่เขาจะ drop ของขั้นหกนะฮะ ก็จะเป็นพวก เสื้อเกราะ เสื้อเกราะทลายฟ้าพลัง ธนูเงาหยก เอ่ม เคียวยักษ์มังกรดำครับ แล้วก็คาถาฟ้าจันลวง อื้อหือเสียงมัน เดี๋ยวมันจะมีอีกตัวหนึ่งครับ มังกรปีศาจแดง ซึ่งหาว่ายากไหม ยาก ยากที่สุดในนี้ ปล่อยลำแสงเลสบีน อืม ผมเล่นอยู่เซิร์ฟเก้าแปดนะครับ ใครจะมาก็มาได้ แต่ระวังโดน โดน โดนงัดใช้ skill นะฮะ ตัวต่อไปครับอัศวินมายา โหดกว่าตัวมังกรฟ้า อืม โอ้โอ้เย่โอ้เย่อ่า ถึงตรงนี้แล้ว ก็ต้องพบกับมังกรแดงพระเจ้าเลสเบน อ่ะ ลุย พลัง อือหือ เลสเบน ขนนกอีกแยะ ตัวนี้อันตรายมากนะครับ ถ้ามันอยู่รุมกันเป็นทีม เมื่อกี้ก็ตายมาหนึ่งครั้งนะฮะ <laughs> ตายแบบอนาถมาก เฮ้ยเฮ้ย อืม คนอย่างผมไม่ตายง่ายๆ แต่ก็ตายมาแล้ว อีกตัวเดียว เย่โอเย่ โอเย่โอ โอเย่วันนี้เราลากันไปก่อนนะครับพรุ่ง คลิปหน้าเดี๋ยวพาเก็บแร่ครับสวัสดีครับ